มีคนถามผมมาเยอะนะครับว่าโปรเจคเตอร์ตัวนี้นะครับสามารถต่อเครื่องเล่นเกมได้ไหมตอบเลยว่าต่อได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องเล่นเกม PlayStation ห้า นะครับหรือว่า Nintendo Switch ที่ต่อออกจอได้ เราสามารถจะต่อได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูวิธีต่อที่ช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ ด้านหลังกันตามไปเลย ตรงนี้นะครับจะเป็นโปรเจคเตอร์ที่ฉายอยู่นะ เป็นรุ่น Gimbal ห้า นะครับ ส่วนรุ่นอื่นๆจะมีแบบนี้เหมือนกันหมดนะ เขาจะมีช่อง ยู เอส บี ให้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ เห็นไหมครับ ช่องนี้สามารถเอาสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ของเครื่องเล่นเกมต่างๆ หรือว่าตัวคอมพิวเตอร์มาเสียบตรงนี้ได้เลยนะ หลังจากที่เราเสียบแล้วนะครับ ให้เราเข้ามาที่หน้า home แบบนี้นะครับ แล้วให้เราเข้ามาที่ตัว เอช ดี เอ็ม ไอ ตรงนี้นะครับ พอเรากดเข้าไปนะครับ สัญญาณภาพนะครับ จะถูกส่งออกมาที่จอภาพเลยนะครับ ส่วนเสียงนะครับเขาจะไปออกที่ลำโพงด้านหลังของโปรเจคเตอร์ส่วนใครที่อยากเล่นเกมกระหึ่มนะครับ ทุกคนมีลำโพงบลูทูธอยู่นี้นะครับ ตัวโปรเจคเตอร์ตัวนี้สามารถเชื่อมบลูทูธได้ง่ายๆเลย โดยวิธีการเชื่อมนะครับ ให้เข้ามาที่ตัว setting ตัวนี้นะครับ และให้เข้าที่บลูทูธนะครับ ตัวระบบจะทำการค้นหาอุปกรณ์บลูทูธให้เราเปิดลำโพงบลูทูธไปเลยนะครับ แล้วก็กดเพิ่มได้เลยเพียงแค่นี้นะครับ ทุกคนก็สามารถนำเกมมาเล่นได้บนโปรเจคเตอร์จอใหญ่แบบขนาดเป็นร้อยๆนิ้วแบบนี้ได้แล้วนะครับและถ้าใครสนใจโปรเจคเตอร์ที่ฉายได้ชัดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งพิกัดไว้ที่ด้านล่างนะ และอย่าลืมตามไปดูอ c เซสซอรี่ในคอมเมนต์ด้วยนะ